ต้นหอมก็เก็บมาจากสวนในบ้าน นะคะเห็นไหมเป็นตาแซ่บไหม นี่แหละลาบเป็ดยายต๊ะนะคะ ไม่ได้นั่นไม่ได้ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้จะมาทำเข้าครัวทำกับข้าวให้ แฟนยายนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่าแฟนยายกับข้าวของเขาก็จะ มีเนื้อกับผัก ผักในสวนไม่ค่อยมีแล้ว ก็จะมีฟักทองเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ลองดูเมนูใหม่ๆ เดี๋ยวจะลองไปทอดเหมือนเฟรนช์ฟรายน่ะไม่รู้ว่าจะทอดได้หรือเปล่านะไม่เคยทำเนาะ ก็จะลองหลายๆเมนูเพราะว่าแฟนยายก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าปลูกเยอะๆฟักทองนะคือแบบ เหมือนกับว่ามันดีกว่ามันฝรั่งอะเนาะมันฝรั่งมันได้ไม่เยอะแต่ฟักทองดูสิปลูกนิดเดียวได้ตั้งหลายลูกเนาะ ก็เลยลองดูหลายๆเมนูดู เนาะจะทำพอมฟริตเฟรนช์ฟราย ด้วยฟักทองแต่ไม่รู้ว่าจะ หมูหรือจ่านะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวยายขอหั่นก่อนเด้อ นี่จะมาลองดูกันนะ ยายยังไม่เคยทอดนะ ดูก่อนว่ามันจะ ใช้ได้ไหม นี่นะคะเตรียมพร้อม ทอดฟักทอง สเต็ก น้ำแบล็คเบอรี่เห็นไหมทุกอย่างในสวนเราเองนะคะ ของยายต๊ะเดี๋ยวจะทำลาบเป็ดนะคะเนี่ย <coughs> อกเป็ด เดี๋ยวจะทำลาบเป็ดกินเอาแบบง่ายๆเนาะ จะหมูหรือจ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวยายจะ สับเป็ดรอหั่นเครื่องปรุงรอแล้วเนี่ย เสียดายไม่มีพริกแห้งทอด จริงๆพวกนี้นะใบมะกรูดไอ้นี้เอาไปทอดนะแต่ยายขี้เกียจยายก็จะใส่สดๆนี่แหละเนาะเนี่ย มาหั่นเป็ดรอก่อนนะคะ เฮ้ย <laughs> ไม่แข็งอ่ะเพื่อนๆได้แบบนี้ แบบนี้ก็เอาแบบนี้แหละ แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> ทอดไปตั้งเยอะเหลือนิดเดียวเองนี่มันไม่กรอบนะแต่ว่ามันหนึบๆเนาะ ก็อร่อยดีอยู่นะ เนาะ นี่กับข้าวแฟนยายเนาะไปเอาไปเสิร์ฟแล้วทีนี้เราก็จะมาทำลาบเป็ดกัน นี่นะคะเอาหนังเป็ดมาเจียวหน่อยนึงหนังเป็ดนะคะ ใส่ไปนิดหน่อย กระเทียมหอม ใบมะกรูด จริงๆมันต้องทอดเนาะเพื่อนๆยายไม่ได้ทอดก็เลยใส่ไปเนี่ยครึ่งหนึ่งแบ่งเข้าไปใส่เข้าไป ทีนี้ก็จะใส่เนื้อเป็ดเข้าไปนะคะ ยายไม่มีสูตรหรอกยายก็ทำตามที่ยายกินนี่แหละ นะคะ เติมน้ำ หน่อยนึง ใส่รสดีไปนิดนึง ทีนี้ก็ รวนๆให้มันสุกเนาะเดี๋ยวค่อยมาปรุงรส รวนๆให้สุกก่อนแล้วไม่ปรุงรสกัน นี่มาปรุงรสกันนะคะทีนี้ อยากจะใส่น้ำมะขามเปียกไปหน่อยนึง อันนี้ก็แล้วแต่นะไม่มีสูตรนะของใครของมันนะคะ น้ำมะขามเปียก มะนาว ใส่พริกเผาไปนิดนึง ไม่มีพริกไอเนี่ยไม่มีพริก เขาเรียกอะไรนะไม่มีพริกทอดนะ ใส่พริกเผาเนี่ย ให้มันหอมๆ ประมาณนี้ พริกป่น เผ็ดเปรี้ยวหวานเรื่องของคุณนะคะ ผงนัว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็จะหมดละ น้ำปลา อันนี้ก็โคเลโคเลเดี๋ยว มาชิมดูก่อน นี่น่ากินไหมเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ไอ้นั่นลงไปนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงเราลงไปเนี่ย ต้นหอมก็เก็บมาจากสวนในบ้าน นะคะเห็นไหมเป็นตาแซ่บไหม นี่และลาบเป็ดยายต๊ะนะคะ ไม่ได้นั่นไม่ได้ ทอดพริกเนาะโอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้วนี่โอ้ย มาเด้อ กินกัน เดี๋ยวพาชิม นี่นะคะ ลาบเป็ด มาเด้อ เด้อมาเด้อ ไปเพื่อนๆไปกินกันเดี๋ยวยายพาชิมนิดหน่อย นะคะโอ้โหเป็นตาแซ่บแท้ ลาบเป็ดโอ้โห ยั่วๆนะคะ ยั่วๆยั่วๆ มาเพื่อนๆยายจะพาชิมนิดหน่อยเนาะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้า แต่ข้าวเจ้ายายปั้นได้ ไม่มีพริกเผาแต่ว่า ไม่มีพริกทอดแต่ใส่พริกเผาเข้าไปมันก็หอม ฝนตก นานๆกินทีก็โอเคอยู่เพื่อนๆ หอมพริกเผา ผักก็ยังอร่อยอยู่นะเพื่อนๆกรอบดี กินลาบแล้วนึกถึงสมัยก่อนหอมใบมะกรูดคิดถึงสมัย เราเด็กๆ <coughs> ถ้ามีคนแต่งงานนะเนาะ ส่วนมากก็ลาบนี่แหละ ไม่รู้ที่อื่นจะเหมือนบ้านยายเปล่าเนาะ สมัยเด็กๆเวลามีคนแต่งงาน เขามาช่วยงานเดี๋ยวนี้ใส่ถุงเนาะเดี๋ยวนี้ใส่ถุงกับข้าวให้กลับบ้านนะใส่ถุงแล้วเอาเนื้อเดี๋ยวนี้เนาะ หรือไม่ก็ไปกินโต๊ะจีน แต่สมัยแต่ก่อน ชาวบ้านยายเนาะ มาช่วยงาน แล้วก็ กับข้าวมีอะไรก็มีลาบมีต้มจืดมีน้ำพริกมีอะไรก็ ใส่ในถาดแล้วก็แบกไปส่งแต่ละบ้านแต่ละบ้านโอ้ยพูดถึงเนาะทำได้ไงเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะมันต้องใช้คนเยอะเนาะ เวลาคนมาช่วยงาน เขามาช่วยแล้วก็เอากับข้าวไปส่งที่บ้าน เดี๋ยวนี้สบายใส่ถุง เดี๋ยวนี้จัดงานอะไรนะ มีไม่ได้กำไรหรอกมีแต่ขาดทุน เขาไปช่วย กันเลี้ยงข้าวที่บ้านพอเลี้ยงเสร็จแล้ว กับข้าวกลับบ้านอีกเนาะ ไปแค่นี้เราเพื่อน ใหญ่ว่าจะมาแค่มาพามาชิมเฉยๆนะ คลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวกินต่ออีกบ๊ายบายคิดถึงคิดถึง